อยากเล่นอะไรดีอะ Lion ก็ได้ปะเหมือนเดิมเป็น hard support ได้1อัน เมื่อกี้เราออกอันนี้มาทำไมไม่รู้ 0.7 mana ออกของรี mana มา 0.7 เราเอาอันนี้ไหมอินไหมเราอินสักอันไหมไม่เอาดีกว่า เอาที่มันฮิวได้ support <laughs> เพิ่งเห็น support สเวนไต่แล้วไต่แล้วไต่แล้วมึงจะฟาร์มกันไปถึงไหน นี่เจอ Faceless Void ดีแล้วที่เอา Lion มา จะได้เคาน์เตอร์ได้นิดหน่อย เดี๋ยวต้องออกใบให้ ต้องออกใบ Faceless Void ของไอ้นี้โอเคฝั่งโน้ตตึงอยู่นะจริง ฝั่งเราไม่มี support ตัวเดียว ก็คือเราบิสเซนแบ็กเป็นแทงให้สเวน top with BB ดูเลย เลือก support มาแต่ว่า all you swap with Lion it's okay for me แต่มึงจะแย่งกันฟาร์มไหมล่ะ เดี๋ยวมึงก็ทะเลาะกันอีกอะแย่งกันเหลือเกินเฟเลตวอยฝั่งนู้นถ้าเขาครอบก็เรียบร้อยนะ เราต้องเหลือพื้นที่ไว้ให้เขาครอบ ไม่โดนเรา แล้วเราก็จะจัดได้ เล่นตรงไหนอะเพื่อนเขามาด้วย passion แรงกล้ามาก เขามีวอร์ดด้วย 2 อัน เขาเป็น sup ที่มีวอร์ดก็ถูกแล้ว แต่เป็น sup ที่เล่น carry อันนี้ไม่ถูก เล่นกับเบสเซนแบ็กไป เรา อันนี้อยู่ตรงนี้หน่อย เดี๋ยวกดผิด no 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 เอาไปล่า เอาไปล่าไปล่า เออ นี่ เจอไปหนึ่งปักปักเรียบร้อย ตีอีกทีนึง ตีอีกทีนึงแค่ ไอเดี๋ยวอย่าใจเย็นใจเย็นนะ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 ดันต่อดันต่อให้ โดนหมด3ตัวเนี่ย พอแล้วไหม ดีเดียว โอเคสวย ตัวนี้ตัวนึง ช่วยตีช่วยตี ตาย ทีเดียวทีเดียวทีเดียว ไม่โดน
I'll put the squeeze on you.
ตีอยู่ครับผมตีอยู่ครับ ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ โอ้โห เออได้ <laughs> ยังถือว่าได้นะจ๊ะจังหวะนี้อ่ะไปบนให้เออสุดยอดเราเนี่ย สุดยอดไปเลยเดี๋ยวเราบล็อกก่อนมันยังไม่ดึงเลยเราดึงบ้างเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคโอเคโอเคเกิดไหมเกิดอยู่โอเคไหนโดนไปหนึ่ง มาดีมาดีดึงดอกหนึ่งดอกไปหนึ่งดอกไป ปาดปะล่ะจริงเราไม่ต้องดึงก็ได้นะเออให้มันเข้าไปอ่ะดึงก็ดีดึงก็ดีไปเจอกันเราดึงให้ละโอเคเดี๋ยวเรา deny ให้เพื่อนไม่ต้องห่วงคือมึงไม่อยากไงนั้นหรอบิทเทิลแบ็กมาดิมาดิเออมาดิกู deny หมดนะบอกเลยกู deny ยับนะนี่ deny ยับนะบอกเลย โดนไปหนึ่งดอกให้มันใช้ skill ไปเอาอันนี้ก่อนโลตัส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 อย่าขวางอย่าขวางผมจะเอาโลตัสมาดิอยากแลกเลือดวะอยากแลกเลือดวะมาดิ เออ อยากแลกเลือดวะ อยากแลกเลือดวะ มาดิ ผมอยากแลกเลือดอะครับมาตามพี่มา ตามพี่มาตรงนี้ตามพี่มาตรงนี้อ่ะตีกันเลยตีกันเลยเพื่อนทีเนี้ยตามสบายเพื่อนละตามบายเลยเพื่อนไม่เกิดล็อกตรงเนี้ยคลิปไม่เกิดล็อก บอกตรงก็มี วอร์ด
Why not?
เดี๋ยวค่อยวางเดี๋ยวค่อยวางต้องไปยืนทับมันจะได้ไม่เกิดนี่ไงเรียบร้อยมีวอร์ดมึงไม่กล้ายืนกับกูมึงก็เรียบร้อยไปไหนแกล้งวอยดีกว่าไม่แกล้งตรงนี้ล็อกให้วอยมันฟาร์มไม่ได้มาวอยมาวอยใจเย็นโอ้ยเดี๋ยว เราไม่มีเพื่อนอ่ะดิใจเย็นใจเย็นใจเย็นแก เป็นงานอยู่ มาเกิดไหมอ๋อยังไม่เกิดโดนไหมล่ะมาดิ มาดิมาแก ไม่นะไม่นะแกเรียบร้อยเราได้ละฮิวให้เต็มที่ที่สุดแล้วเพื่อนเต็มที่ที่สุดแล้วเพื่อนผมให้คุณสุดขนาดนี้
I'm under attack!
เอามึงก็กินเลือดไปด้วยดิ เดี๋ยวมึงก็ตายหรอก อยากเสียเลือดว่ะจังหวะนี้ผมอยากเสียเลือดว่ะงั้นกูให้มึงอ่ะคิดใส่ซะด้วยนะไปแล้วนะกูจะไปแล้วนะเพื่อนเอาไม่เห็นด้วยตรงนี้ไปเอาไอ้นี้แล้วนะวิสตอม
Fit for a queen.
อะเด็กดูดมานานะดูดมานานะบอกเลย ใครมาตรงเนี้ยโอ้โหช่วยกลางก่อนกูจังหวะนี้หรือกลางไม่ต้องมันจะมาตรงนี้หรือเปล่าเอลิเจนคอมมานเดอร์กลางมันหายนะนี่ไงกูว่าแล้วไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ไปเลยเพื่อน บอกแล้วมันมาบอกแล้วมันมา
Growling.
มานาเนี่ยเรามีมานาเยอะ
To hell and back.
ตายตายไปดิ ตายไปเลย
Hell.
ดูกลางกลางไม่มาขอดูมานาหน่อยแก ไหวเยอะขอดูมานาอีกขอดูมานาอีกแกสวยมีกันเวทแหละไปหนึ่งดอกใส่มาไม่โดนครับผมจังหวะนี้สองคนหนึ่งอันดึงไหมดึงไหมเดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้เอา ประเด็นคือเจอไปหนึ่งตัวได้แค่หนึ่งตัวอ่ะแบบ balance มานี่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 เห็นหมดเห็นหมดรอบนี้เห็นหมดโอเคกลางหายกลางหายโดนไปสองดิ โดนไป ขอมาหนึ่งทีได้ไหมอ่ะเคลื่อนยังเคลื่อนที่ยังโอเคขอสาวตัวนี้สักทีได้ไหม
Die at my
โอ้ยชิบหายแล้วสักที เรียบร้อย มาสี่ ต้องไปปักข้างหลังมันก่อน ปักตรงนี้ครอบคุณครับไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนมันมีครอบหรือเปล่า มันมีครอบแต่มันไม่ครอบล็อกเพราะมันรู้มันตีไม่ตายนี่ไงตายไปหนึ่งเลย warp ไปแล้วเพื่อน warp ไปแล้วเพื่อน warp ไปล่างแล้ว ไป เอาดิ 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 ไม่มีแล้วแหละจังหวะเนี้ย ต้องไม่มีแล้วแหละจังหวะเนี้ย โอเค สวย ตีเลย ตีเลย
The enemy's top tower has fallen.
ไง โอ้ย โอ้ยไม่ได้ ไม่ได้ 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 อย่างนี้ไม่สวยงามนะ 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 เรียบร้อยกูตาย กลับเลยกลับเลยเพื่อนกลับเลยได้หนึ่งตัวโอเคสวยงาม ยังไงเราก็ได้ป้อมแล้ว สวยกว่าสวยกว่าได้ตัวเดียว ไปแล้วเพื่อนเข้าแล้ว เออสวยนั่นแหละ
Your bottom tower is under attack.
โอเควอร์ดก่อนได้ไหมตรงเนี้ย ไม่มีว่ะเออเดี๋ยวช่วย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 
The night.
อ่ะเดี๋ยวเรียบร้อย
No,
เรียบร้อย
you aren't the only.
เรียบร้อยหอยเสียบเลย ยังไงสิอ่ะเดี๋ยวให้ก่อนเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ ให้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 ไปไปไป
Here's all you need. Why not? Not so fast.
สวยหนึ่งตัวไปได้หนึ่งตัว ใส่เมื่อกี้ใส่ damage ตัวนั้นไปแล้ว สวย เลิศ
I do suffer.
มันเลิศไปหมด What the fuck What the fuck อะไร
Forward.
What the fuck อะไรครับเอาล่างไหมครับไปล่างก็ได้ครับไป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 ล่างครับไปล่างครับคุณไม่มีสิทธิ์แก้วอร์ดตรงนั้นได้หรอกเพราะว่าต่อให้คุณวางตรงนี้มันก็ไม่ถึง ปักวอร์ดก่อน ปักวอร์ดด้านหลัง
Agony awaits.
Spike! Oh, yes.
ใจเย็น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 เพื่อน ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน ไปแล้วมันไปอีกแล้ว
The enemy's bottom tower has fallen.
แก้ให้ไหมล่ะ ไม่มีว่ะเขาไม่ปักกันเลยเหรอ อย่างนี้ก็ชิลเราดิ อย่างนี้ก็หวานหมูดิครับดึงไปหนึ่ง เดี๋ยวมึงตายมึงตายต่อ ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โดนดูดมานาไปดิ
Yes.
โดนไปหนึ่งโอ้ยชิบหายแล้วโก
Why not?
ชิบหายแล้วโก ชิบหายแล้วโก ไปแล้ว
Red the lions.
โอเค ออกไปได้แต่ว่าตัวคอเรารอดปลอดภัยก็ดีไม่รอดตัวคอไม่รอดสองตัวแต่ว่าตัวนี้รอด ดีอยู่ดีอยู่ Queen of Pain ไม่ตาย Queen of Pain ไปเพิ่ม mana ไหม ขอร้องละ เมื่อกี้มันครอบโดนเราพอดีถ้าครอบไม่โดนเรานะ เฮ้ยชิบหายแล้วมึงไม่มี mana ช่วยเพื่อนมาช่วยโอเคสวย ชิบหายแล้วโดน สวย ตายเลยดิ โอ้ยชิบหายแล้วโดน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  ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยผมด้วยครับ โอเค โอเค น่าจะโอเคตรงนั้น โอเคไปจัดไป งงอะดิงงอะดิวอย
Seem to be.
งงอะดิวอย
Oh, hell yes.
วอยเดี๋ยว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 
It's not time to
วอยตัวนี้วอยตัวนี้ ไม่ใช่วอย ชิบหายแล้วโดนจับ หายไม่ทัน เมื่อกี้หายตัวแล้วเหอะ หายแล้วเหอะเมื่อกี้ ผมนี่ไงครับมิด ไปดิ
Oh, hell
ไปแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวตันต่อให้ ทีเดียว
Hell and back.
ทีเดียว ทีเดียวไปเร็ว ทีเดียวโอ้โห เดี๋ยวใบให้ ชิบหายแล้ว โดนหมดตรงเนี้ย หายตัวให้ มาแล้วมาแล้วถอยก่อนถอยก่อน นี่ไงโดน ต่อ สวยไปดิ
Why not?
ไปดิ นั่นแหละ โอ้โห กูเกือบตายแล้ว
Verily.
เกือบตายแล้ว โอ้โห
Yes.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว รวมรวมรวมต้องมารวม
Yes. Onward. I'm under attack! Lionite.
สวยงามสิครับแบบนี้
The enemy's bottom tower. Your top tower is under attack. The enemy's bottom tower has fallen. Your top tower is under attack.
กลับก่อนพี่บ่าว
Oh, yes.
เพื่อนจะเอาบนต่อเพื่อนจะเอา3ทาง
Forward.
เก็บไว้ซื้อ buyback หายแล้วก็ไม่ตาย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  ตาย
Once again.
มันหายตัว นั่นไงนี่ไงชาโด เบรดดีนะมากันให้สเวนนะไม่งั้นโดนนะเนี่ย
Has fallen.
เออไปนั่นวางให้แล้วนะ ก็มีวอร์ด
The enemy's top tower has fallen.
ไปเขาเปิดตัวนี้แล้ว วัวยังไม่ครอบ
In my dreams. Nightmare continues.
โอเค สวย
Dire's structures are fortified.
เอางงอะดิ
The enemy's top barracks has fallen.
เอาเรียบร้อยกู โอเค
The enemy's top barracks has fallen. You now have mega creeps.
ต้องจบใช่ไหม เออ โดนไปแล้วหนึ่ง ไม่โดนหรอก เปลี่ยนวอยครอบ ยัง
The enemy's middle tower has fallen.
เราครอบใครไปเด็ดวอย เด็ดวอยจะครอบใครครับ ไม่ต้องครอบแล้วครับจังหวะนี้ นี่ไง เรียบร้อย
Radiant victory.
ฮ่าฮ่า เมื่อกี้ใครโทรมา พี่เหรอ จังหวะนี้ต้องยกให้ พี่น้องพี